สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และสสนครราชสีมา นำโดยนายอภิชาเลิศพัชรกมลนายอาทิตย์หวังสุภกิจโกศลนายนิกรโสมกลางนายพัชระจันทรรวงทอง นางสาวปิยนุชยินดีสุข นางสาวณัฐจิราอิ่มวิเศษ นายสมเกียรติตันดิลกตระกูลนายนรเศรษฐ์สิริโรจนกุลนายสิริสิทธิ์เลิศด้วยลาภนายรัชตาดานกุลนายพรเทพสิริโรจนกุล นางยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาและคณะลงพื้นที่ณบ้านไร่หมู่1ตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาดูปัญหาการจัดการน้ำในพื้นที่มีพี่น้องประชาชนมารอต้อนรับและให้กำลังใจกว่า300คนเปล่งเสียงเชียร์นายกอุ๊งอิ๊งสู้ๆนายอภิชาได้เล่าปัญหาให้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยฟังว่าทุกๆปีในช่วงหน้าฝนน้ำในแม่น้ำมูลจะมีปริมาณมากและไหลแรงกัดเซาะตลิ่งและทะลักเข้าท่วมพื้นที่นาซึ่งเป็นนาหว่านและนาปีอาศัยน้ำจากฤดูฝนเป็นหลักและยากต่อการควบคุม ซึ่งที่ผ่านมาการจัดการน้ำไม่ให้ท่วมที่นามากเกินไปจนเกิดความเสียหายนั้นเป็นไปได้ยากแต่หากมีผนังกันการกัดเซาะตลิ่งจะทำให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปได้ดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นรวมถึงสะพานข้ามแม่น้ำมูลซึ่งเป็นสะพานที่แคบและก่อสร้างมากว่า30 ปีแล้วโดยชาวบ้านต้องการให้ขยายสะพานเพื่อความสะดวกต่อการเจรจาทำให้พื้นที่ใต้สะพานเร่งระบายน้ำได้เร็วขึ้น หัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าการมาพื้นที่วันนี้มีนายประเสริฐรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องการบริหารจัดการน้ำมาพร้อมกับคณะโดยจะนำเสนอไปยังฝ่ายบริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการแก้ไขต่อไป ไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่ไหนยินดีรับใช้พี่น้องประชาชนเสมอแต่วันนี้ขอมารับใช้ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมีอะไรให้บอกสสเรื่องถึงหัวหน้าแน่นอนและเรามีรองนายกโคราชที่ดูแลเรื่องน้ำท่วมเรื่องนี้อยู่ในความดูแลของท่าน ท่านจะไปบอกท่านรักษาการรองนายกภูมิธรรมต่อดูแลและแก้ปัญหากันต่อไปปัญหาของพี่น้องต้องถูกได้ยินถูกรับฟัง โดยก่อนหัวหน้าพรรคจะเดินทางไปทำภารกิจต่อพี่น้องประชาชนได้ขอถ่ายรูปและส่งเสียงให้กำลังใจนายกอุ๊งอิ๊งสู้ๆสร้างรอยยิ้มและความอบอุ่นแก่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและคณะ